ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็นจีวี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่คือภารกิจด่วนที่มีชีวิตลูกเรือประมงเป็นเดิมพันอยู่กลางทะเลกับปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือประมง 7 ชีวิตที่เรืออับปางกลางทะเลของหน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลทัพเรือภาคที่ 2 สงขลาช่วยมาได้แล้ว 5 คนยังเหลืออีก 2 คนที่ยังออกค้นหาไปดูภาพจริงเสียงจริงของทีมช่วยเหลือนี่คือของจริงครับ เหตุการณ์นี้นะครับเริ่มจากเมื่อเวลา 9 โมงวันนี้ครับทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่ 2 หรือสอนชนภาค 2 ได้รับแจ้งจากเจ้าของเรือประมงอกฤษ11ว่าเรือประมงลำนี้ซึ่งมีผู้ควบคุมเรือและลูกเรือจำนวน 7 คนได้อับปางในทะเลบริเวณทางทิศตะวันออกของร่องน้ำสงขลาระยะทางประมาณ 76 กิโลเมตรจึงได้ประสานขอรับการสนับสนุนกำลังในหน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลทัพเรือภาคที่ 2 ให้ไปช่วยเหลือทางพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 จึงได้ส่งทั้งเครื่องบินลาดตระเวนเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงและเรือหลวงปัตตานีพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษไปค้นหาและช่วยเหลือทันทีเพราะตลอดเวลาทัพเรือภาค 2 ได้จัดเตรียมความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งบนบกและในทะเลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันทีและภาพนี้คือสิ่งที่ยืนยันได้ถึงความพร้อมจริงๆไม่ต้องแหลงไหลให้เทือนชุดแรกช่วยขึ้นฮอพากลับเข้าฝั่งที่สนามบินฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 ได้ 4 คนแล้วก็บินออกค้นหาต่อจนพบและช่วยมาได้อีก 1 คนตอนนี้ยังเหลืออีก 2 คนที่ยังอยู่ระหว่างการค้นหาทั้งทางเฮลิคอปเตอร์ทางเครื่องบินและเรือหลวงปัตตานีไม่เจอไม่ยุติภารกิจเพราะทุกคนมีครอบครัวที่รออยู่ข้างหลังนี่คือคำยืนยันจากทีมค้นหาไปฟังเสียงครับ
เติมน้ำมันอากาศยานเตรียมพร้อมไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับ เตรียมพร้อมไว้สำหรับให้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่ 4ทำการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ยังสูญหายอยู่ครับ
ก็คือง่ายๆของทหารเรือนี่ก็คือเตรียมพร้อมที่จะออกปฏิบัติการเพื่อทำการค้นหาและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ยังหลงเหลือใช่ไหมครับ
ใช่ครับพร้อมครับตอนนี้พร้อมครับ
ครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เครื่องบินหลังจากเติมน้ำมันเสร็จ พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ ก็จะทำการออกค้นหา ผู้ประสบภัยที่ยังหลงเหลือต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้คือภาพปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือประมง 7 ชีวิตที่เรืออับปางกลางทะเลของหน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลทัพเรือภาคที่ 2 สุดยอดไหมครับนี่มันเป็นการกู้ภัยระดับโลกจริงๆ ย้ำกันตรงนี้อีกทีพื้นที่ไหนไม่ว่าจะในทะเลหรือบนบกหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งได้ที่สายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 หมายเลข 1696 หรือหมายเลข 074 325 804 วิทยุย่าน HF 8290 เมกะเฮิรตซ์และสายด่วนศรชลภาค 2 หมายเลข 1465